งานตรุษจีนหาดใหญ่ Chinese New Year 2023 สร้างความประทับใจแบบไม่รู้ลืมให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนครับ ขณะที่ยอดจองห้องพักช่วงเทศกาลตรุษจีน ย่านเมืองหาดใหญ่เต็มเกือบ 100%คาดเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 300-400 ล้านบาทครับ ต้องบอกว่างานตรุษจีนหาดใหญ่หาดใหญ่ Chinese New Year 2023 ในปีนี้ครับช่วยในการกระตุ้นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาได้เป็นอย่างดีทำให้หาดใหญ่เป็นจุดหมายปลายทางในใจของนักท่องเที่ยวทุกคน ซึ่งทางสมาคมไทยจีนจังหวัดสงขลาร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและเทศบาลนครหาดใหญ่ ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 21-24 มกราคมนี้ครับ ภายใต้แนวคิดตรุษจีนหาดใหญ่ต้องยิ่งใหญ่และสร้างความประทับใจแบบไม่รู้ลืมให้กับนักท่องเที่ยวทุกคน โดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนร่วมเปิดงานณลานน้องสุขใจ ถนนนิพัฒน์อุทิศ1และถนนธรรมนูญวิถีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ ภายในงานมีการต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยกิจกรรมมากมาย อาทิการแสดงเชิดสิงโตทองจากคณะสิงโตชื่อดังของจังหวัดยะลา การขับร้องเพลงจีนจากชมรมศิลปะวัฒนธรรมจีน การแสดงของน้องๆจากโรงเรียนจีนในความดูแลของสมาคม และยังมีจุดเช็คอินให้กับนักท่องเที่ยวได้เก็บภาพกับซุ้มโคมไฟ น้องกระต่ายนำโชค สร้างสีสันได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี อีกทั้งยังมีถนนคนเดินให้ได้ช็อปชิมกันอย่างจุใจครับ
ขณะที่ยอดจองโรงแรมที่พักในตัวเมืองหาดใหญ่นะคะ ยอดจองพักห้องพักนะคะ เต็มเกือบ 100% ก่อนช่วงเทศกาลตรุษจีน ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียและสิงคโปร์ค่ะที่เดินทางมากับบริษัททัวร์ซึ่งการจัดกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจก็นับเป็นตัวช่วยที่ดีในการส่งเสริมทำให้ผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารที่โรงแรมได้ลืมตาอ้าปากอีกครั้งค่ะ และคาดว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้จะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 300-400 ล้านบาทค่ะ
ก็คือมียอดจองเข้ามาตั้งแต่ก่อนที่จะถึงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะครับ แล้วก็จะมียอดจองเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงวันตรุษจีนเนี่ยก็โรงแรมส่วนใหญ่ในใจกลางเมืองที่เป็นย่านนักท่องเที่ยวมาเลเซียเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีจำนวนมาก ซึ่งกิจกรรมในปีนี้เนี่ยก็มีการรวมกันหลาย ๆ งานนะครับ ก็จะมีช่วงเวลายาวถึง 10 วันก็คือ 20 ถึง 30 ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวได้ตลอดทั้ง 10 วันที่อำเภอหาดใหญ่ ก็ทำให้ในพื้นที่เนี่ยดูคึกคักเป็นพิเศษครับในช่วงตรุษจีนปีนี้
ขณะที่บรรยากาศตามห้างทองภายในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ช่วงตรุษจีนคึกคักครับ อย่างที่ร้านทองเพชรงี้ฟ้าเศรษฐีชาวไทยเชื้อสายจีนและประชาชนทั่วไป ต่างมาเลือกซื้อทองกันอย่างต่อเนื่อง โดยลูกค้าส่วนใหญ่ซื้อทองเพื่อเป็นของขวัญให้กับตนเอง มอบให้กับลูกหลานเป็นของขวัญ รวมทั้งกลุ่มนักลงทุนที่ซื้อทองคำแท่งเพื่อเก็งกำไร เนื่องจากราคาทองช่วงนี้ต่ำกว่าบาทละ 30,000 ด้านคุณเพชรงามสุทธิจิรพัฒน์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทห้างทองเพชรงี้ฟ้าเศรษฐีจำกัดเปิดเผยว่าตรุษจีนปีนี้ทองคำยังคงได้รับความนิยมจากผู้บริโภค ทั้งทองรูปพรรณอย่างสร้อยคอกำไล และทองคำแท่ง เพราะแม้ราคาทองในต่างประเทศปรับตัวขึ้น แต่ด้วยค่าเงินบาทของไทยที่แข็งตัวทำให้ราคาทองในประเทศยังต่ำกว่า 30,000 บาท แต่หลังจากนี้ราคาทองน่าจะมีแนวโน้มปรับราคาขึ้นทำให้ช่วงตรุษจีนชาวไทยเชื้อสายจีนต่างมาเลือกซื้อทอง เพื่อมอบให้กับลูกหลานในช่วงตรุษจีนกันอย่างคึกคักครับ ตามความเชื่อว่าหากซื้อทองกลับเข้าบ้านในช่วงตรุษจีนถือเป็นมงคล ประกอบกับปีนี้เศรษฐกิจและการท่องเที่ยวฟื้นตัวดีทำให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นต่อภาพรวมของเศรษฐกิจ และมีความเชื่อมั่นในการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้น หลังหยุดชะงักไปในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่กำลังซื้อลดลง คนส่วนใหญ่ไม่กล้าจับจ่ายใช้สอยครับ
นอกจากนี้ค่ะบรรยากาศที่บริเวณชายหาดสมิลาสงขลานะคะคึกคักไม่แพ้กันค่ะโดยเฉพาะที่บริเวณนางเงือกทองสัญลักษณ์ของชายหาดสมิลาสงขลานักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียต่างเข้าคิวยืนรอเพื่อถ่ายรูปกับนางเงือกเก็บไว้เป็นที่ระลึกก่อนที่จะเดินทางกลับประเทศขณะที่เทศบาลนครสงขลาค่ะก็ได้จัดสวนดอกไม้หลากสีหลากชนิดและกระเช้าดอกไม้ค่ะมาตั้งแต่ช่วงปีใหม่และต่อเนื่องมาจนถึงเทศกาลตรุษจีนทำให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมความสวยงามของดอกไม้ก่อนที่จะมาจับจ่ายซื้อของนะคะทั้งของกินและของฝากทำให้ในช่วงนี้นะคะเศรษฐกิจในจังหวัดสงขลาดีขึ้นหลังจากที่มีการเปิดประเทศไปแล้วทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียสิงคโปร์และอินโดนีเซียค่ะ